สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไพรวัลย์ฟาดยับ ไพรวัลย์เคลื่อนไหวฟาด พระคำคมกับสีกาขี้น้อยใจ ลั่น อย่าทำศาสนาแปดเปื้อน ไพรวัลย์เคลื่อนไหวฟาด พระคำคมกับสีกาขี้น้อยใจ ลั่น อย่าทำศาสนาแปดเปื้อน ห่วงพระย้อย ถ้าไม่มีสังคมคอยกดดัน อาจต้องกลายเป็นพระเล่ร่อน พระไพรวัลย์ฟาด พระคำคมกับสีกาขี้น้อยใจ จัดหนักพระบ้าอำนาจ อย่าทำพระศาสนาแปดเปื้อน เผยเป็นห่วงพระย้อย โดยวันที่ 30 เมษายน 2565 ไพรวัลย์เคลื่อนไหวฟาด พระคำคมกับสีกาขี้น้อยใจ ลั่น อย่าทำศาสนาแปดเปื้อน โดยได้ไลฟ์เป็นเวลา 1.2 ชั่วโมง ชื่อหัวข้อว่า พระคำคมกับสีกาขี้น้อยใจ เผยอย่าทำพระศาสนาแปดเปื้อน เป็นคนย่อมมีความอยาก ถ้าอยากก็สึกออกมา จะมีเมียกี่คนก็ได้ ไม่ผิดศีล ถ้าไม่แย่งของใคร ห่วงพระย้อย ถ้าไม่มีสังคมคอยกดดัน อาจต้องกลายเป็นพระเล่ร่อน เรื่องที่เกิดขึ้นนี้เห็นชัดอำนาจ และเงินเป็นใหญ่ โดยไม่สนพระธรรมวินัย นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงการใช้อำนาจว่าพระมีเงินเยอะแล้วกลาง เงินกับยศตัวทำลายพระเลย เป็นพระแค่อย่างเดียวก็ยากแล้ว ถ้าพระจริงๆจะคิดแบบนี้ แค่ปฏิบัติให้ถูกต้องให้เหมาะสม ฉะนั้นตัวทำลายพระคือเงินกับอำนาจ ดูจากกรณีนี้พระที่มีตำแหน่งยังไม่ทันสอบสวนเลย ไล่พระออกจากวัดแล้ว กรณีหลวงพี่ย้อยคนออกมาเปิดโปง เพื่อจะรักษาความบริสุทธิ์ของพระศาสนา เปิดเผยความจริง แต่กลับโดนไล่ออกจากวัดเหมือนหลายๆเคสที่เกิดขึ้น เพราะพอมีอำนาจและบ้าอำนาจไม่สนใจความเป็นธรรมอะไรเลย ไพรวัลย์บอกด้วยว่าส่วนหนึ่งเราทุกคนก็ผิดที่ทำบุญ เพราะอยากได้บุญ แต่กลับไม่ได้ ดูว่าเงินทำบุญที่เราบริจาคทำบุญไป เพราะอยากได้บุญนั้นถูกนำไปใช้ในทางที่ถูกที่ควรหรือไม่ ดังนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ควรช่วยกันสอดส่อง ไพรวัลย์บอกด้วยว่าผมไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ กรณีพระคำคม แต่มีคำสั่งกดดันมาจากส่วนกลาง ให้จัดการหลวงพี่ย้อย ซึ่งตนไม่รู้ว่าเท็จจริงอย่างไร แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่คือน่าเกลียดมาก คือพยายามจะใช้อำนาจจากส่วนกลางเข้ามาจัดการ ถ้าไม่มีคลิปหลุด ถ้าไม่มีกระแสสังคมช่วยกดดัน ป่านนี้พระย้อยคงหาวัดอยู่ไม่ได้ เป็นพระเล่ร่อนไปแล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ